หนุ่มลาวออกมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นทางสื่อออนไลน์บอกว่า ถ้าประเทศลาวปิดด่านเศรษฐกิจไทยพังอย่างแน่นอน สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ณ ประเทศแคนาดาตอนนี้เวลา หกโมงเช้าทั้งเมืองไทยเมืองลาวกับประมาณหนึ่งทุ่ม ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว รวมทั้ง เอฟ ซี พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลก ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้องจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องเป็นกระแสอีกแล้วครับทางสื่อสังคมออนไลน์ เนื่องจากมีหนุ่มลาวคนหนึ่ง ก็ไม่รู้ว่าไปโดนตัวไหนมา ก็ไม่รู้ว่ามีความรู้สึกยังไงนะครับ โกรธหรือเกลียดประเทศไทยยังไง อันนี้ไม่ทราบนะครับ ก็มาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นทางออนไลน์ เขาบอกว่าถ้าประเทศลาวเนี่ยปิดด่านพรมแดน ที่ติดกับประเทศไทยเนี่ย เศรษฐกิจไทยเนี่ยพังแน่นอน เดินต่อไม่ได้ ประเทศไทยนี่ล้มแน่นอนนะครับ อ่า ความคิดเนี่ยไม่รู้ว่าคิดยังไงนะฮะ ทำไมมันถึงจะห่างไกลความเจริญห่างไกลการศึกษาเหลือเกินนะครับ ความคิด อ่า เบื้องต้นเนี่ยคือผมจะมาตอบคอมเมนต์นะครับว่าถ้าประเทศไทยปิดด่านนะ พ่อแม่ทางบ้านคนลาวเนี่ยอดแน่นอนนะครับ แล้วก็คนลาวจำนวนมากนะครับ จะขาดสารอาหารเหมือนเอธิโอเปียเลยนะ ประชากรเนี่ยคืออดอยากปากแห้ง แล้วต้องไปคุ้ยขยะกินนะครับ มันจะหนักขนาดนั้นเลยนะนะครับ คิดดูนะครับว่าทุกวันนี้ลาวโชคดีแค่ไหนนะครับ ที่มีไทยเป็นเพื่อนบ้าน หยิบยื่นช่วยเหลือมาโดยตลอด ทั้งเงินกู้ ทั้งเงินช่วยต่างหาก อ่า ทั้งดอกเบี้ยไม่ดอกเบี้ยนะครับ อ่า อันนี้คือประเทศไทยช่วยเหลือลาวมาโดยตลอดนะครับ ความคิดเขาเนี่ยผมเข้าใจนะฮะ เขาอาจจะคิดในแบบบ้าๆของเขาหนึ่ง เขาคิดว่าแรงงานลาวที่ทำงานในประเทศไทยเนี่ยมีส่วนช่วยให้เศรษฐกิจไทยดีขึ้นเป็นอย่างมากนะครับ คุณต้องมาเปรียบเทียบเอานะครับว่าแรงงานที่ทำงานในประเทศไทยเนี่ยก็ส่วนหนึ่ง แต่ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อประเทศไทยขนาดนั้นนะครับ เพราะหลักๆคือแรงงานพม่านะครับ หลายล้านคน แล้วแรงงานพม่าเนี่ยคือสู้งานทำทุกอาชีพในประเทศไทยทั้งประมง ทั้งเกษตร ทั้งก่อสร้างนะครับ อ่า โครงสร้างพม่านี่คือหลายล้านคน ต่อให้ประเทศ อ่า นัก อ่า ประเทศลาวปิด เอ่อ ลาวปิดด่านนะครับ หรือว่า อ่า แรงงานลาวไม่ได้ทำงานที่ประเทศไทยนะครับ พม่านี่จ่อเข้าไทยวันหนึ่งนะ ไม่รู้กี่แสนคนกี่ล้านคนนะฮะ จนไทยนี่แทบจะปิดด่านแล้วนะครับ เพราะหลั่งไหลจะเข้ามาทำงานที่ประเทศไทยนะครับ ไหนจะเขมร ไหนจะเวียดนามนะครับ ถ้าคือถ้าปิดด่านเนี่ย หนึ่งนะครับ เศรษฐกิจไทยเนี่ยส่งเข้าไปใน อ่า ประเทศลาว สินค้าลาวที่ อ่า อุปโภคบริโภคหรือกินอยู่ทุกวันนี้ก็นำเข้าจากไทย ถ้าอาหารเหล่านี้นะครับไม่ได้ส่งเข้าไปในลาวนะครับ คิดดูว่าลาวจะอยู่ยังไงนะครับ ทุกครอบครัวนะครับ สินค้าที่ใช้ทุกวันนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สินค้าไทย เดินไปในโก โกซอรี่นะครับ หรือว่าร้านของชำทุกอย่าง ก็เป็นสินค้าไทยนะครับ ติดกับเวียดนามติดกับจีน แต่สินค้าเหล่านี้นะครับ ไม่ได้รับความนิยมในการบริโภคสำหรับคนลาวนะครับ มันแตกต่างกันเป็นอย่างมากนะครับ คือคิดในแบบคนที่ไม่มีการศึกษา ไม่มีข้อมูล ไม่มีความรู้นะครับ วันดีคืนดีนะครับ ทะเลาะกับไทยไม่พอใจนะครับ เหมือนเจ้าหน้าที่ลาวบางคนนะครับ ที่ไม่มีการศึกษา บอกว่าถ้าลาวทะเลาะกับไทยไม่ต้องทำอะไรกับไทยง่ายๆ แค่ปิดไฟฟ้าปิดสวิตช์ประเทศไทยก็จะมืดไปหมดทั้งประเทศ ทำอะไรไม่ได้ ทำงานไม่ได้ เดินต่อไม่ได้ โรงงานอุตสาหกรรมประเทศกรุงเทพมหานครหรือเขตอีสานนี่ คือใช้ไฟจากประเทศลาวหมดเลย ถ้าปิดนี่คือมองไม่เห็นแน่นอนนะครับ มืดไปหมดเลย หรือไม่ต้องทำอะไรนะครับ ปล่อยน้ำเขื่อนนี้ให้ท่วมประเทศไทยตายหมดแล้ว สู้ลาวไม่ได้นะครับ อันนี้คือในความคิดเหมือนเด็กกำลัง อ่า เหมือน เหมือนกำลังสอนเด็กอนุบาลที่กำลังนอน นอนในเปลนะครับ พยายามกล่อมให้นอนนะครับ คล้ายๆกับประมาณนั้น ความคิดนะครับ เป็นประเทศนี่แหละครับ ประเทศถึงไม่เจริญ ประเทศถึงไม่พัฒนา เพราะยังมีคนมีความคิดแบบนี้ คิดเหมือนจินตนาการไง เหมือนเขมรไง จินตนาการ จู่ๆวันดีคืนดีนะครับ ปี สองพันสามสิบสี่ นะครับ อ่า เขมรจะไปบอลโลกนะครับ จู่ๆมาโพสต์ใหม่นะครับ ความคิดแบบจินตนาการไง จู่ๆเขมรจะเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกนะครับ คิดได้ยังไงนะฮะ ประเทศยังมีขอทานเยอะที่สุดในโลกเลยนะครับ อ่า ผมบอกนะเขมรเนี่ย ไม่ต้องเอาสงกรานต์มหาสงกรานต์นี่ไปขอขึ้นทะเบียนกับองค์การยูเนสโกนะ นะครับ น่าจะเอาขอทานไปจดทะเบียน ขึ้นกับองค์การยูเนสโกนะครับ ไม่มีใครคัดค้านนะครับ ถ้าเอาขอทานไปยื่นนะฮะ นะครับ คุณเห็นประเทศศรีลังกาไหมครับ นะครับ เศรษฐกิจพังเป็นหนี้จีนมหาศาล แล้วไม่มีพรมแดนติดกับประเทศไหนทางบกด้วย ประเทศถึงล้มละลายไง นะครับ เพราะประเทศไหนคนในประเทศเดือดร้อน จะว่ายน้ำข้ามไปทำงานที่ประเทศไหนได้ล่ะครับ เพราะไม่มีพรมแดนติดกันทางบก ไปไหนมาไหนก็ยาก สุดท้ายประเทศล้มละลาย เพราะเป็นหนี้จีนเงินเฟ้อ ทุกวันนี้เนี่ย ลาวต้องขอบคุณประเทศไทยด้วยซ้ำ ศรีลังกานะครับ เงินเฟ้อลาวเฟ้อหนักกว่า ลาวเป็นหนี้จีนนี่หนักกว่าศรีลังกาอีก ทำไมถึงอยู่ได้ เพราะพรมแดนเปิดไง นะครับ เปิดให้คนลาวเข้ามาทำงาน คนจน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คนเข้ามาทำงานที่เมืองไทย สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออีก สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นี่รอกินจากคนที่มาทำงานที่เมืองไทย นะครับ คิดดูเอานะครับว่าถ้าไทยปิดด่านเนี่ย ไทยปิดด่านหรือลาวปิดด่านเนี่ยใครนะครับ ประเทศไหนนะครับ เศรษฐกิจจะพัง คนในประเทศไหนจะเดือดร้อน ผมถามหน่อย ทุกวันนี้เนี่ยคือลาวเป็นหนี้ไทยเนี่ยมหาศาลแล้ว รองจากจีนด้วยซ้ำ ฮะ ไหนจะเงินกู้ ไหนจะเงินช่วยเหลือ ไหนจะดอกเบี้ยนะครับ หลักๆก็คือ หนึ่งหมื่นแปด เอ่อ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านเนี่ย นะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านเนี่ยกู้ไปสร้างถนนหมายเลขสิบเอ็ดในประเทศลาว ก็ ใช้ตอนไหนจะหมดนะครับ ก่อนหน้านั้นก็กู้เงินอีกนะครับ อ่า เอาที่ไหนไปใช้ประ ประ ประ ประเทศไทยผมถามหน่อย มันยังไม่จบเลย ก่อนที่จะมาคอมเมนต์นี่คือเรียนสูงๆนะครับ การศึกษามันสำคัญมากที่สุดนะครับ อย่าทำตัวเหมือนผู้นำลาว โง่ อวดฉลาด เรื่องโง่ๆฉลาดจังนะครับ รู้ไปหมด ทำเป็นเหมือนคือ เพิ่งเข้าถึงอินเทอร์เน็ตเมื่อประมาณ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว อ่า เพิ่งเล่น เฟซบุ๊ก เล่น TikTok กันเป็นเมื่อประมาณ เจ็ดแปด ปีที่แล้วนะครับ ทำไมรู้ดีจังเลยนะครับ มาคอมเมนต์นั่นนี่นะครับ ดูทีวีไทยเยอะเกินไปมั้ง ดูสื่อไทยเยอะเกินไงนะครับ โอเคครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับพี่น้อง อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์เข้ามาครับพี่น้อง ประเด็นเรื่องนี้ มีความคิดเห็นยังไง เขาบอกว่าถ้าลาวปิดด่านเนี่ย ประเทศไทยเศรษฐกิจพัง เดินต่อไม่ได้แน่นอน เขาบอกนะฮะ <laughs> ตลกนะฮะ สวัสดีครับ สบายดี